ครับสวัสดีครับอันนี้ช่างมาจากตัดผมนี่มาจากบ้านอะไรครับ
บ้านมะกอกครับ
บ้านมะกอกบ้านมะกอกเนี่ยมันใหญ่อย่างนี้นะหน่วยมะกอกมันใหญ่เท่านี้เนาะ ทีนี้เรามาดูทรงผมที่เขาจะตัด มาจากบ้านมะกอกเนี่ยทรงยังไม่ตัดนะครับ เขาจะตัดเป็นเอาแต่ข้างบนออกเป็นรองทรงครับดูนะครับ คนบ้านมะกอกนี่หน้าตาหน้าตาอย่างนี้เหมือนคนอิสราเอลนะครับเนาะ ทีนี้ดูนะครับวิธีตัดของอาจารย์อ้อนนะ วิธีตัดง่ายๆดูนะครับโดยอันนี้ผมจะตัดเขาจะตัดแต่ข้างบนด้านข้างเขาจะเอาไว้เหมือนเดิมเราก็ใช้มือนี่ดันขึ้นอย่างนี้ ปึ๊บเอาความยาวข้างบนสองนิ้วสองนิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับประมาณสองนิ้วสองนิ้วครึ่งแล้วผมหยิกส่งนี่จะหายเลยนะครับเนี่ยดูนะครับ อันนี้เป็นวิธีใช้หวีนะครับ ดันหวีขึ้นไปเบาๆแล้วก็ค่อยๆตัดแต่ข้างบนด้านข้างเขาจะเอาไว้เหมือนเดิมแต่ให้หล่อ ชื่อทรงรองทรงสบายหัวครับ รองทรงกลางๆสบายหัว ด้านบนสองนิ้วถึงนิ้วครึ่ง ด้านข้างกับนิ้วกว่าๆครับ นี่ครับดูอาจารย์อ้อนตัดเนี่ยมันดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่เราต้องกะให้ได้คือดันหวีโดยเอาเอาเอาหวีนี่ดันขึ้นไปให้ผมมันอยู่ในแนวเดียวกันแล้วเราก็ตัด ข้างหลังก็เช่นเดียวกันเอามือดันขึ้นไปให้อยู่ในแนวเดียวกันความยาวอยู่ราวนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งสองนิ้วนี่ครับ นี่ ดูนะครับด้านหน้าก็เช่นเดียวกัน อย่างนี้ ให้ผมด้านหน้านี่อยู่ประมาณสองนิ้ว สองนิ้วกับนิ้วครึ่งนี่จะเข้ากับทรงเขาเรียกผมหยักโศก ตัดด้านบนง่ายแต่ถ้าถ้าฉีดฉีดน้ำก็ได้อีกแบบนึงแต่เราเจาะช่างอ้อนไม่ชอบ ครับดูนะครับ โดยใช้หวีล้วนๆเลย หวีใหญ่หวีโต้ ชื่อจริงๆก็ลองทรงสบายหัวแหละครับ ไม่สั้นไม่ยาวแต่พอดี ความยาวตรงเนี้ยนิ้วครึ่งถึงสองนิ้ว กะเอาครับ ครับตอนนี้เข้าทรงแล้ว
ทำหายไปว่าได้
ดูนะครับปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมเริ่มเข้าทรงทีนี้เราดู ชั้นนั่นเอกับชั้นข้างไหนยาวกว่าสั้นกว่าแล้วก็เอาหวีปัดปาดนิดๆด้านบนก็ดันขึ้นไป ปัดเอาส่วนที่มันยาวออก อย่างนี้เขาเรียกว่าซอยแห้ง ซอยไม่ต้องฉีดน้ำซอยปัตเตอร์เลียน ทีนี้ด้านข้างนี่เราจะทำยังไงให้มันสวย เราก็เอาเบอร์หนึ่งมาเก็บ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 ขาวนวลดำกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืนท่องจำไว้ท่องแบบแม่สุคูณเลย ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันดูนะฮะ ขาวนวลดำกลมกลืนขาวนวลดำกลมกลืนโดยใช้เบอร์หนึ่งด้านบนนี่กะให้ได้นี่สองนิ้วหรือนิ้วครึ่ง กะให้ได้เลยนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็เอา เอาตัวกึบนี่มา กึบอย่างนี้นะครับวางมุมตรงหูให้ได้สามเหลี่ยมไปข้างหลัง ปึ๊บ ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ สามเหลี่ยมได้ไปแล้วด้านข้างก็โค้งอ้อมไปหูนิดเดียวดูด้านหลังทีนี้ กึบเบาๆกึบเบาๆกึบเบาๆเพื่อให้เป็นรูปตัวยู ด้านข้างก็กึบอย่างนี้กึบอย่างนี้เพื่อให้สองข้างมาเป็นรูปตัวยูสวยๆแล้วด้านข้างก็โค้งเสาะหูนิดๆครับ วิธีทำของอาจารย์อ้อนนี่มันง่ายมากแต่ฟังดูแล้วมันจะง่ายตรงที่ว่าความยาวนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับครับนี่ผมตัดเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ได้ทำให้ดู โดยใช้เบอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง นี่เก็บด้านข้างนิดนึงด้านบนทำให้ดูแล้วด้านหลังก็เหมือนกันแล้วก็ใช้กรรไกรกัดกัน กึบๆนิดเดียวนะครับนี่ดูด้านหลังด้านหน้า ดูนะครับนี่ ดูด้านหน้านี่จะสวยมากๆเลยดูนะครับ เอาขอบคุณครับเสร็จแล้วครับ ทรงนี้ทรงรองทรงสบายหัวครับสวัสดีครับ